สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภวิตาโสแสงนะคะ เป็นพนักงานประจำ True Shop อยู่ภายในเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาโคกสูงแห่งนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันนะคะมีโปรโมชั่นของ True Online มาแนะนำให้คุณลูกค้านะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะหรือกำลังมองหาอินเทอร์เน็ตบ้านอยู่ในตอนนี้นะคะ ดิฉันนะคะมีโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตบ้านไฟเบอร์มาแนะนำนะคะคุณลูกค้า คุณลูกค้านะคะจะได้อุปกรณ์นะคะส่งสัญญาณ Gigatech Fiber Router นะคะยืมฟรีตลอดอายุการใช้งานกันเลยนะคะโดยได้เราเตอร์นะคะที่สเปคสูงนะคะที่มีเสารับสัญญาณมากถึงหกเสาเลยนะคะคุณลูกค้าเทียบเท่ากับเราเตอร์นะคะราคา สามพันเก้าร้อย บาทกันไปเลยนะคะ และคุณลูกค้าใหม่นะคะจะได้ถึงสามต่อเลยนะคะวันนี้ต่อที่หนึ่งนะคะก็คือกล่องสัญญาณเราเตอร์นะคะต่อที่สองนะคะก็คือกล่อง Inno Hybrid Plus นะคะหรือ True ไอ ดี ที วี นั่นเองนะคะที่ สามารถนะคะไปเชื่อมต่อกับทีวีของคุณลูกค้านะคะ ทำให้ ทีวีของคุณลูกค้าธรรมดานะคะกลายเป็นสมาร์ททีวีได้นะคะแล้วก็ชม ชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฟรีได้ตลอดฤดูกาลเลยนะคะแล้วก็ ต่อที่สามนะคะได้ซิมนะคะทั้งเน็ตทั้งโทรนะคะฟรีตลอดอายุการใช้งานอินเทอร์เน็ตบ้านของเราเลยนะคะแล้วก็ไฟเบอร์ อินเทอร์เน็ตบ้านของเรานะคะเป็นสายไฟเบอร์ใยแก้วนะคะเป็นเน็ตความเร็วสูงสุดนะคะอยู่ที่พันเมกกันเลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะแพ็กเกจเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะคุณลูกค้าจะได้อินเทอร์เน็ตนะคะอยู่ที่ สองร้อยทับสองร้อย เมกกันไปเลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะคนไหนนะคะที่ชื่นชอบหรือว่า เอ่อเล่นเน็ตเป็นประจำนะคะชอบดูหนังฟังเพลงดูทีวีนะคะมีเน็ตบ้านของเรานะคะคุณลูกค้าใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยนะคะแล้วส่วนเน็ตของเรานะคะคุณลูกค้านะคะ จะได้แบบว่า สัมผัสประสบการณ์นะคะความเร็วแรงนะคะของอินเทอร์เน็ตเต็มสปีดสุดคุ้มนะคะจาก True นะคะแม้จะใช้งานพร้อมกันหลายๆคนนะคะก็ไม่มีสะดุดนะคะหรือว่าจะเล่นเน็ตหรือดูหนังหรือว่าจะเล่นแอปไหนนะคะก็เพลิดเพลินนะคะกับทุกความบันเทิงนะคะตอบโจทย์ชีวิตยุคดิจิตอลในเวลาเดียวกันแบบไร้กังวลเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะสามารถเดินเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทาง True Shop ของเราได้นะคะ True Shop ทุกใกล้บ้านทุกสาขาเลยนะคะลูกค้าไม่จำเป็นต้องเป็นสาขาโคกสูงที่เดียวนะคะคุณลูกค้าใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลยนะคะถ้าสนใจติดตั้งนะคะสามารถเดินเรื่องเช็คคู่สายกับเราฟรีนะคะถ้ามีคู่สายนะคะลูกค้าสามารถเลือกวันติดตั้งได้เลยนะคะว่าลูกค้าจะสะดวกวันไหนนะคะและสำหรับวันนี้นะคะดิฉันขอจบการประชาสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะดิฉันและ True Shop ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ